สวัสดีครับผมแอมซานะครับผมวันนี้ผมจะมาถ่ายชัตเตอร์บีครับผมชัตเตอร์บีก็คืออ่าก็คือสปีดต่ำครับผมถ้าเราถ่ายกลางคืนบนถนนก็เห็นแสงไฟยาวๆใช่ไหมครับนั่นแหละที่เขาถ่ายชัตเตอร์บีครับผมวันนี้ผมจะมาลองถ่ายชัตเตอร์บีครับผมด้วยใช้ไฟนี้ครับไฟฉายครับผมอันนี้ครับไฟฉายครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือการถ่ายเช็ตเตอร์ V ีต้องใช้กล้องที่สำคัญก็คือต้องใช้าขาตั้งเพื่อที่จะให้ภาพนิ่งครับผมก่อนที่จะไปชมเนี่ยขอไลค์ว่ากดแชร์ด้วยนะครับผมไปต่อ <Say goodbye. S 1> <c oughs> You talk to me like breeze running free, beautiful images everywhere. You take a picture of us kissing in Christ, it makes my day ten times better. Yeah, playing like children and love like